สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนและ เอฟ ซี หลาน้อยเนาะครับเนาะ ที่กำลังรับชมผ่านทางช่องลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ช่างเพิ่นก็ได้ย้ายหลักเสาแล้วเนาะครับเนาะ เสารั้วคาวบอย เพิ่นกำลังผสมปูนครับ ผสมปูนเพื่อที่ยึดต้นเสาครับ เพิ่นก็เฮ็ดงานเร็วคือกันเนาะครับเนาะ หมาปูนอยู่ครับตอนนี้ ผมก็สั่งก็หดน้ำแล้วผมก็ได้ เลยจึงได้มาถ่ายครับ โดนอนตากแดดอยู่ครับ อากาศเย็นเนาะครับเนาะ โดเลยนอนฟิงแดด ส่วนทองขาว นอนแจนี่ครับ จักกินหยัง สองสามมื้อหลังลมมันแรงครับ เบิ่งหลังคากระต๊อบ ตกลงมาเลยครับ เลยเก็บไว้ซะก่อนเดี๋ยว ให้มันมื้อใดเซาลมแหน่จักหน่อย จั่งสิเอาขึ้นมุงไว้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังลมอยู่ครับ ก็เลยเอาวางไว้หม้องนี้ซะก่อน เอา ท่อนไม้ทับไว้ย้านมันปลิวไปครับ กระท่อม ไอ้ บ่าวโทนเพิ่นเคยนอนเนาะครับเนาะกระท่อมหลังนี้ หลังคาปลิวไป ให้มัน บ่ค่อยลม มื้อใดบ่ค่อยลมจั่งขึ้นใส่ครับ เฮ็ด มันเฮ็ดยากครับ เพราะว่ามื้อใดมันลมมันเฮ็ดยาก ต้นตะไคร้ก็ เริ่มแตกยอดแล้วครับ รดน้ำซุมื้อ ปลูกไว้เลาะริมสระ กันดินพังทลายลงนะครับนะ เวลามัน แตกออกหลายหลายก็ ตัดใบออกมันก็บ่รกนะครับ อยู่นำคนดูแลครับอันนี้ ถ้ามันแตกขึ้นมาหลายหลายก็บ่ตัดมันก็รก แต่ถ้ามันตัดแตกใบแตกกอออกมาหลายหลาย ใหญ่ใหญ่ก็ตัด ออกมามันก็ ดูดีคือเก่าครับ แช่ปูนไว้อยู่นะครับเนาะ เพิ่น ยังบ่ทันผสม
ก็ลงไปตัวผัวแล้วเห็นผัวแล้ว
ขาวกินยังขาว ทองขาว กินยัง จิดิ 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 ดูดิไอ้ยคือคือมีขู่เหรอมีขู่เหรอหืม ขู่กันเหรอเราอะ กินยังข้าปากฮะคายไหม คายออก อ่ะ สงสัยเป็นหัวปลา
โอเคเส้นไหนมันมีสองเส้นนะที่ออมทำไว้
<laughs> อืม จริง ขี้ดื้อไงเอ้ย ขี้ดื้อไงเอ้ยขี้ดื้อไงเอ้ย <laughs> ขันเขียวมึงน่ะหืมนั่นนั่นขันเขียวขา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 ว
ขอเสียบไฟหน่อยจ้ะเสียบตรงไหน
ไฟเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เสียบนี่ก็ได้ครับนี่ โอ้บ่ว่างครับตรงนี้ครับแป๊บนึง เนี่ยครับเสานี้ครับ เสาในซุ้มนะครับ
เสียบ
มีปลั๊กอยู่ครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ทางช่องลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำเลยเด้อครับเด้อสวัสดีครับ